หากคุณเพิ่งจะเปลี่ยนเวลาเปิดปิดร้าน หรือมีแผนที่ทำแบบนั้น อย่าลืมเปลี่ยนในแอปด้วย เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้น คุณอาจเสี่ยงที่จะเจอกับลูกค้าที่กำลังโมโหหิว การเปลี่ยนเวลาเปิดปิดร้านทำได้ง่ายๆ เลือกเพิ่มเติมบนแถบนำทางด้านล่าง ไปที่ตั้งค่าร้าน เลือกเวลาเปิดปิดร้าน และเลือกแก้ไข เลือกเวลาเปิดปิดร้านของแต่ละวันในสัปดาห์ จากนั้นเลือกเสร็จสิ้นเพื่อยืนยัน แล้วถ้าคุณต้องเปลี่ยนเวลาเปิดปิดร้านแค่วันเดียวล่ะ อย่างเช่นเป็นวันหยุด หรือคุณต้องปิดร้านไปทำกิจกรรมสร้างทีมกับพนักงาน หรือจัดงานเลี้ยงส่วนตัว ที่คุณต้องทำก็แค่อัปเดตเวลาเปิดปิดพิเศษ คุณสามารถกำหนดเวลาไว้ล่วงหน้า โดยไม่ต้องเปลี่ยนชั่วโมงเปิดทำการตามปกติเลย กลับไปที่หน้าเวลาเปิดปิดร้าน คราวนี้ให้เลือกกำหนดเวลาเปิดปิดพิเศษ แล้วใส่คำอธิบายสักหน่อย จากนั้นเลือกวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดของเวลาเปิดปิดพิเศษ ระบุว่าร้านของคุณปิดหรือเปิดให้บริการในช่วงเวลาดังกล่าว จากนั้นกำหนดกรอบเวลาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดวัน หรือเฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น สุดท้ายเลือกยืนยันเวลาเปิดปิดพิเศษ แค่นี้ก็เรียบร้อย